รวงข้าวครับ ข้าวไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะ นี่คือทุ่งนาที่จังหวัดชัยนาทนะครับขับรถผ่านมาก็ มาเจอเถียงนาหลังนี้นะครับ ก็เห็นว่าเป็นธรรมชาติที่ สวยงามนะครับ นี่ถ้ามีกับข้าวก็จะมานั่งกินที่เถียงนานี้ บรรยากาศดีมากๆครับ ได้ซึมซับบรรยากาศดูดซับบรรยากาศของท้องไร่ท้องนาในพื้นที่จังหวัดทางภาคกลาง สวยงาม สวยสดงดงามธรรมชาติ เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เรามีเพื่อนร่วมทางเพื่อนแท้มาด้วย นะฮะ
ดีครับท่านโอ้
สวัสดีครับพ่อพ่อผู้ใหญ่
ย
โอ
แหมมานั่งรอตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
้นึกว่าใครเชิญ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  นึกว่าใครพ่อใหญ่บัญชรนี่เอง
แหมมารอนานยังนี่อ่ะ
โอ้มาสักพักแล้วนี่ว่าจะมากว้านซื้อที่ดินแถวนี้
โอ้ย
สร้างคอนโดมิเนียม
ว้า
เพราะว่าที่กรุงเทพเนี่ยแผ่นดินไหว
ว ก่อน
ก็เลยจะมากว้านซื้อที่ดินแถวนี้สร้างคอนโดมิเนียมตึกสูงแข่งกับตึกสตง
ว้า
เออแต่เราจะไม่ใช้ตึกสตงนะ
โอ้
เราจะใช้คำว่าตึกสตตรง
เนี่ย
ของเราไม่งอแบบนี้ของเราจะตรงไปเลย สู้แผ่นดินไหวเลย
โอ้โห
โอ้โหบรรยากาศดีมากพี่บัญชร
ดีครับสวยงาม
นะครับ สวยงามมากเลย
ทุ่งนาเวิ้งว้างมีเขา
ทุ่ง นาแดนนี
มีวัดอยู่บน้เขาด้วยไม่ทราบว่าวัดอะไร
ข้าเคยไทยทำ สองมือข้าเคยหว่านดำเมื่อคราฤดูหน้าก่อน
พยายาม
ทุ่งนาแดนนี
ปลาด้วยนะนี่
้ ข้าแสนจะสะท้อนเพราะมาไรคู่ขาดเตียงหมอนทิ้งให้เรานอน ระกำ ยอดสุดยอดเพื่อนแท้ ร่วมดูแลสังคมวันนี้เรามาหลังจากที่นำเตียงไปถวายหลวงพ่อที่อาพาธ
เมื่อวานนี้
ที่ อำเภอหนองมะโมง จังหวัด
ใช่นะ
ชัยนาทนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ขับรถผ่านทางมาเห็นท้องนาสวยๆ เห็น
เถียงนาเถียงนาน้อย
เถียงนาน้อย หรือกระหน่ำนาสวยๆเนาะ ก็เลยแวะพักกันสองข้างทาง
ดูบรรยากาศ
เยี่ยมครับ สวัสดีคร
ครั
บั
บ
เอาละครับ เข้าฉากครบหมดเลย เพื่อนแท้เพื่อนแท้เอาจับมือ นี่ ไปไหนไปกันไปไหนไปกันถึง
ไปไหนไปกัน ไปไหนไปด้วยกันกินไหนกินกัน นอนไหนนอนกันตายช่วยกัน
ถึงไหนถึงกันเย้
เฮ
้ เออ สุดยอดครับ